สวัสดีครับ วันนี้ยามเย็นๆครับบรรยากาศท้องฟ้าสดใสฮะท้องฟ้าโปร่งเลย วันนี้น้าเล็กจะพามาชมบรรยากาศที่ ริมบ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ เนี่ยบรรยากาศดีเลย บรรยากาศหน้าฝน แต่วันนี้ ท้องฟ้าโปร่ง ฝนไม่ตก อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เนี่ยบรรยากาศริมบ่อน้ำวันนี้ท้องฟ้าโปร่ง ท้องฟ้าใส นะเห็นเมฆ สีขาวๆลอยเด่นนะเป็นสง่าเลย สวยงามมากดูฮะ นี่บรรยากาศยามเย็นก็มีนกบินกลับคอนกันนะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลยฮะเนี่ย บ่อน้ำนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่ใหญ่นะ แล้วก็ บรรจุน้ำไว้ได้เยอะมาก แล้วก็ สะอาดนะสวยงามนะอุดมสมบูรณ์จริงๆนะ มีปลาอยู่ในบ่อน้ำเนี่ยถือว่าหลากหลายมาก นะธรรมชาติก็สวยงาม ยามเย็นๆเนี่ยมานั่งชมธรรมชาติเนี่ยโอ้โห เพลินมากๆเลย ลมก็เย็นนะ ปลาก็เยอะนกก็เยอะ นะเราจะได้เห็น ปลาโดยเฉพาะปลา ไอ ปลากรายนะตัวขนาดที่ยาวเป็น เมตรนะฮะนะ ขึ้นมาเล่นน้ำขึ้นมาตวัดหางนี่โอ้โห สุดยอดเลยตรงนี้ ปลาชะโดก็เยอะนะ แล้วก็ ริมบ่อน้ำก็จะมีเจ้าตัวเงินตัวทองว่ายน้ำนะ ในยามเย็นๆก็จะว่ายกลับ รังของเขา นะ ริมบ่อน้ำก็จะมีรังนกเหมือนกันนะเนี่ยมีต้นกก ที่อยู่ริมบ่อน้ำเนี่ย ก็เป็นที่สร้างรังของ เจ้านกน้อยนะ เนี่ย ธรรมชาติสวยงามจริงฮะวิวสวยนะนาเล็กก็ชอบมา เก็บบรรยากาศยามเย็นๆยามเช้าเนี่ยเหมือนกันเลย โน่นฮะเห็นไหมฮะอยู่ในน้ำเนี่ย จะมีเจ้าตัวเงินตัวทองก็ นั่นนะ ว่ายน้ำมา นี่แหละธรรมชาตินะระบบนิเวศแถวนี้ถือว่าดีมากๆนะ ก็จะมีเจ้าตัวเงินตัวทองแหละคอย ดูแลเรื่องว่าสิ่งแวดล้อมตรงนี้เหมือนเทศบาลเลย นะทำให้ บรรยากาศที่นี่มันดีนะไม่มี ซากเน่าเปื่อยของปลาอะไรเงี้ยนะมีปลามีอะไรมัน เน่าตรงนี้ก็ เสร็จเจ้าตัวเงินตัวทองนะก็ทำให้บรรยากาศที่นี่ดี ดูฮะเสียงนก นะ ได้ยินเสียงอยู่ไกลๆก็คือ เจ้านกกระแตแต้แวดหรือว่าต้อยติวิด เนี่ยยามเย็นๆก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายกันนะมาเดินมาวิ่ง ก็ ถือว่าเป็น ปอดแห่งหนึ่งในเมืองสัตหีบเลยแหละนะ บรรยากาศแบบนี้ใครก็ชอบฮะ ร่มรื่นนะ ดอกไม้ ต้นไม้นะ หรือว่ามีบรรยากาศมีน้ำมีอะไรโอ้โหมันเย็นสดชื่นจริงๆนะ ก็เสียงธรรมชาติไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนเลยนะ ได้ยินก็ได้ยินไกลๆนะ นี่แหละบรรยากาศแบบนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันนะ เผื่อหลายคนอยู่ใกล้ๆแถวนี้อยากจะมา ออกกำลังกายมาเดินพักผ่อนมานั่งพักผ่อนได้เลยฮะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ